คุณผู้ชมน่าจะรู้อยู่แล้วว่าคำว่า fall แปลว่าตก หรือล้ม แต่รู้ไหมว่าในภาษาอังกฤษมีวลีหลายคำที่เริ่มด้วย fall แต่ไม่เกี่ยวกับล้มไม่เกี่ยวกับตกเลย เรามาดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำแรกคือ fall out with someone. Fall out with someone แปลว่าทะเลาะกับใครสักคน หรือมีปากเสียงกับใครสักคน ตัวอย่างเช่น Yesterday I fell out with my friend, but we've made up now. Yesterday I fell out with my friend, but we've made up now. ซึ่งแปลว่าเมื่อวานฉันทะเลาะกับเพื่อน แต่ตอนนี้เราคืนดีกันแล้ว แล้วคุณผู้ชมน่าจะสังเกตได้ว่าในประโยคนี้เราต้องใช้ fell out เพราะเป็นคำกริยาช่องสองของคำว่า fall. Fall, fell, fallen. ต่อไปเรามีคำว่า fall ill หรือ fall sick ซึ่งแปลว่าล้มป่วยนั่นเองค่ะ แล้วโรซี่อยากจะบอกว่าคำว่า ill กับ sick คล้ายๆกัน แต่คำว่า ill เรามักจะใช้กับสภาพความเจ็บป่วยอย่างรุนแรง อาการหนัก เป็นโรค ส่วนคำว่า sick เรามักจะใช้กับอาการทั่วไป ตอนที่เรารู้สึกไม่สบายนั่นเองค่ะ โรซี่จะยกตัวอย่างให้ดู Last year my father fell ill, but he's better now. Last year my father fell ill, but he's better now. เมื่อปีที่แล้วพ่อของฉันล้มป่วย แต่ตอนนี้เขาหายแล้ว ต่อไปคุณผู้ชมน่าจะรู้จักคำนี้อยู่แล้ว Fall in love. Fall in love ที่แปลว่าตกหลุมรัก แล้วถ้าเราเลิกรัก เราต้องใช้คำว่าอะไรนะอืมเราต้องใช้คำว่า fall out of love. Fall out of love ก็แปลว่าเลิกรักนั่นเองค่ะตัวอย่างเช่น I'm sorry. I think I've fallen out of love with you. I'm sorry. I think I've fallen out of love with you. ฉันขอโทษจริงๆ ฉันคิดว่าฉันเลิกรักคุณแล้ว ต่อไปเรามีคำว่า fall into place. Fall into place แปลว่า เข้าที่เข้าทาง หรือลงตัว ตัวอย่างเช่น Don't worry about me. Everything in my life is starting to fall into place. อีกรอบหนึ่ง Don't worry about me. Everything in my life is starting to fall into place. แปลว่าไม่ต้องเป็นห่วงฉัน ทุกอย่างในชีวิตเริ่มลงตัวแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม วันนี้โรซี่มีคำถามว่า Do you normally fall out with your friends? Do you normally fall out with your friends? ตอบว่า Yes, I do หรือ No, I don't พิมพ์คำตอบมาที่ได้คลิปนี้ แล้วถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครูโรซี่ British English ทางช่องทาง Facebook และก็ YouTube ด้วย And if you're watching from YouTube, don't forget to subscribe and to turn on the notifications. สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.